สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเสนอเมนูแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มจ้า อ่า เราก็ต้มน้ำให้เดือด เอาตะไคร้ใส่ค่ะ ให้มันเดือดจนน้ำตะไคร้ออกเขียวเขียวเนาะ เห็นบ่น้ำเขียวเขียว เอาปลาลงไปเลยจ้า ปลากดได้มาแต่บ้านเนาะ เมือบ้านหว่างยาปลาหลายก็สิกินแต่ปลาแหน่จ้า ก็สิหลากหลายเมนูไปแหน่ ออกเงี่ยงแล้วล่ะ แต่ว่ามักเนาะ ปลาบ้านเรามันแซ่บจ้ะ เราจะบ่คนเนาะ ใช้การเขย่าเขย่า อ่า เขย่าเอาค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าว่าคันเอาไปคนตอนมันบ่เดือดมันสิคาวว่าซั้นเนาะ บ้านใดเป็นแหน่ บ้านนี้ก็สิถือแหน่ค่ะ ต้มไปจนเดือดค่ะ ต้มไปเรื่อยเรื่อย ปลากดนี่ได้มาจากการ อั่น ไปตกเบ็ดเนาะค่ะ ใส่เหงื่อเหม็น เหงื่อเหม็นแซ่บ ปลาบ้านเรา ปลาขอนแก่นค่ะ ปลาเนื้ออ่อนแซ่บ ต้มไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ควันฮ่วยฮ่วย ห้องข้างข้างร้องถามเฮ็ดหยังกินคือหอมแท้ บ่ทันเฮ็ดหยังอยู่คือสิหอมไวแท้ซั้นดอก <laughs> แซวแซวกัน <laughs> ก็อยู่ห้องแถวเนาะค่ะ ก็สิได้ยินกัน อ่า น้ำเดือดค่ะ เราก็ตักฟองออก ฟองนำข้างข้างตักออก คันว่ามันคาวเนาะ ฟอง ตักออกค่ะ ก็น้ำใสต่องล่องแล้ว ตักออกแล้วจ้า ตักออก ฟดด่องด่อง หอมปลาค่ะ หอม บ่ทันได้ อั่น ปรุงก็หอม เราบ่ทันใส่หยังเนาะค่ะ ใส่ บัดนี้ก็เอาหน่อไม้ส้มใส่ค่ะ ใส่หน่อไม้ส้มต้ม ข้อยก็เทคักเทแหน่ เทแรงเดะ <laughs> จ้า ใส่หน่อไม้ส้มแล้วบัดนี้ก็ปล่อยให้มันเดือดค่ะ เดือดแล้วก็ปรุงเครื่อง ตำพริก ใส่แต่น้ำปลากับผงชูรส เกลือเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราสิบ่ใส่ปลาแดก อยู่บ้านสิบ่ใส่ปลาแดกค่ะ มันเหม็น ใส่ผักอีตู่ค่ะ กะว่าสุกแล้วก็ใส่ผักอีตู่ ใส่ผัก อั่น ใบบักกูดลงไป อย่าคนแรงค่ะ ปลามันสิมุ่นค่ะ ค่อยค่อยแตะแตะแตะลงไปจ้า นั่นล่ะ หอมฮ่วยฮ่วย หน่อไม้ส้มก็แม่ย่าเฮ็ดเองเด้อค่ะ เพิ่นแต่งให้มาไว้กิน อื้อ ตาแซ่บคักปลาเนื้ออ่อน หอมฮ่วยฮ่วย อันนี้เราก็ตักไปให้แม่เด้อจ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา